เอยโยโย่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนั่นเองนะเพื่อนๆ GTA V Online ก็ได้มีการอัปเดตแล้วนั่นเองครับสี่โมงเย็นเป็นต้นไปทั้ง Legacy และก็ Enhanced นั่นเองนะครับโอเคมาดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างนั่นเองนะเริ่มจากรถข้างหลังของผมก่อนเลยครับผมโอ้โหคันแรกก็เป็นมินิมัดนั่นเองนะครับไม่ใช่รถใหม่อะไรนะครับผมแต่ว่าแค่เป็นรถใหม่ ดี แอล ซี นี้เอามาโชว์เฉยๆนะครับคันต่อมาก็คือเจ้า แอล เอส ซี เอ็ม Cheetah Classic นะครับผมก็ค่อนข้างจะสวยงามเหมือนเดิมนะครับผมลายก็สามารถถอดออกได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ยังไม่ยังไม่รู้นะครับผมพวก แอล เอส ซี เอ็ม เนี่ยเขาปรับมาใหม่นะคือถอดออกได้แล้วนะครับทั้งตัว Jester ดับเบิล อาร์ ตัวที่เป็น แอล เอส ซี เอ็ม ก็ถอดออกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็รถมันแค่หลักๆคือตีโป่งอะ <laughs> อัพเฮาไม่ได้อะไรเงี้ยผมรีวิวไปแล้วสามารถกลับไปดูได้นะครับผมสำหรับเชียว Cheetah Classic นะโอเคทั้งสองคันก็ไม่ใช่คันแรอะไรเลยนะครับผมแค่เอามาโชว์เพราะว่าเป็นรถใน ดี แอล ซี นี้นะครับได้กลิ่นความเกลือนะเนี่ยนี่แค่เปิดคลิปมาผมได้กลิ่นความเกลือแล้วนะครับชุดที่ผมใส่ในวันนี้เป็นชุดที่ทาง จี ที เอ Plus เขาแจกนั่นเองนะครับสำหรับวันแรกเลยนะแต่ผมยังไม่รู้นะครับว่า จี ที เอ Plus เขาอัปเดตอะไรนะครับต้องรอไป Rockstar เขาอัปเดตให้ฟังนะครับเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยก็ยังไม่มีการบอกนะเนี่ยยังไม่มีการบอกนะครับรอเขาอัพบอกก่อนว่าเขาเออแจกอะไรยังไงนะครับโอเคมาครับผมเดี๋ยวมาดูรถในร้านค้าครับว่ามีอะไรลดราคากันบ้างนะฮะร้าน Legendary นะไม่มีรถเข้ามาใหม่นะเพื่อนนะสองประตูนะครับโอ้โหมาครับผมรอบแรกโอ้โห จี ที เอ Plus แจก Bravado Buffalo อี วี เอ็กซ์ เลยนั่นเองนะเพื่อนนะราคาศูนย์บาทมาเลยนะครับสำหรับคนที่มี จี ที เอ Plus ก็มาสามารถมารับได้นะครับคันนี้เป็นรถ อี วี นะครับผมแล้วก็สามารถเอาไปอัพ House Social Work ได้นะครับแรงก็แรงอยู่นะไม่ได้แย่มากนะครับเลื่อนลงมาอีกสิอ๋อจะมีเจ้าโซลูโซนะครับลดราคาจากล้านเก้าเหลือหนึ่งล้านหนึ่งนะคันนี้ก็เป็นซุปเปอร์คาร์ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอ๋อต่อมาเป็น b ี เอฟ ซ่า จี ที เอส นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถที่แบบแนวเฟอร์รี่นะครับแบบเสียงค่อนข้างเพราะนั่นเองนะเฟอร์รี่เกือบทุกคันในเกมเขาทำเสียงมาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับราคาจาก หกแสน เหลือ สามแสนหก เท่านั้นเองนะราคาค่อนข้างถูกเลยนะโอเคหมดแล้วนะครับไปดูที่สี่ประตูดิสี่ประตูมีเจ้า Baller เอส ที ดี นะครับผมลดราคาจากล้านเจ็ดเหลือหนึ่งล้านนะโอ้ยขาโคเลยลดน้อยมากมอเตอร์ไซค์นะครับโอ้โหไม่ลดเลย special พวก เอฟ วัน ก็ไม่ลดราคาครับมาดูร้านซอเทิร์นครับรถใหม่ก็ยังไม่มานะครับแล้วก็รอกันต่อไปครับได้กลิ่นความเกลือมาเลยอะผมอะ <laughs> โอเคสองประตูสองประตูอ่ามีเจ้า Nebula Turbo นะครับผมจาก เจ็ดแสนเก้า เหลือ สี่แสนเจ็ด นะครับแล้วก็มีเจ้า Dominator จี ที เอ็กซ์ นะครับจาก เจ็ดแสนสอง เหลือ สี่แสนสาม นะครับแล้วก็มีเจ้า Elite นะครับจาก ห้าแสนหก นะครับเหลือ สามแสนสาม สำหรับคนที่ยังไม่ปลดราคานะคนที่ปลดราคาแล้วก็ สองแสนห้า เท่านั้นเองนะครับก็เหมือนเดิมครับปลดราคาได้ที่คาสิโนไฮนะครับเราไปเลือกเปอร์เซ็นต์ดูนะครับมันจะมีให้เลือกนะฮะ มาดูที่สี่ประตูสี สี่ประตู โอ้โหสี่ประตูไม่มีอะไรให้เลือกเลยโอ้โหแม่งไม่มีอะไรลดราคาเลยออฟโรดนะครับมีเจ้าดากรูนะครับโอ้โหน่าจะเป็นคันที่ดีสุดแล้วแบบสำหรับวันนี้แล้วมั้งเนี่ยได้ลดราคานะครับคันนี้เป็นคลาสออฟโรดนะขับดีมากนะครับทั้งแบบว่าทางออฟโรดแล้วก็ทางธรรมดานะครับถือว่าดีมากๆนะครับจากล้านสี่และแปดแสนสี่นะครับ โอ้โห luxury ครับไม่มีอะไรลดราคาเลยมอเตอร์ไซค์ โอ้โหขาวโพลนนะไม่มีอะไรลดราคาทั้งนั้นครับ special ก็ไม่ลดราคาเลยครับพวกโกคาร์นะครับมาดู war stock นะครับ war stock โอ้โหขาวโพลน โอ้โหไม่มีอะไรลดราคาเลยคันต่อมานะเพื่อนๆก็เป็นเครื่องบินครับเป็นโลนะครับผมลดราคานะครับจากล้านสองเลยเจ็ดแสนสองนะครับ แล้วก็มีเจ้าเวปเปอร์ไนท์เทมป้านะครับลดราคาจากสองล้านหนึ่งเหลือล้านสองนะครับแต่ว่าคนที่ยังไม่ปลดราคานะคนที่ปลดราคาแล้วก็เก้าแสนห้านะครับก็เป็นรถที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าใช้ของตกแต่งเนี่ยในการต้องปลดบังเกอร์หมดเลยนะครับผมเกือบทั้งคันมันเลยต่อมาเป็นไฮดรานั่นเองครับลดราคาสามล้านหล้านแปดนะครับใครชอบแนวเครื่องบินรบอะไรเงี้ยคันนี้ถือว่าใช้ได้นะค่อนข้างสวยงามนะครับอยู่มาตั้งแต่ภาค San Andreas เลยก็ว่าได้นะครับคันนี้ก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่ามันจะแรงในรอบปลายไงถ้าเป็นเลเซอร์ที่เราไปขโมยตามค่ายทหารนะมันจะแรงรอบต้นมากกว่านะครับอันนี้มันจะแรงรอบปลายอย่างเดียวแต่ว่าการควบคุมมันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับไลจูเลยเอ้ยไม่ไม่ใช่ดิคือไลจูต้องคล้ายมันเพราะมันมาก่อนไงเออเพราะอันนี้มันเป็นแบบระบบแรกๆเลยนะที่แบบควบคุมเหมือนเฮลิคอปเตอร์ครับเออสามารถแบบเอาไอพ่นลงล่างแบบเพื่อจอดง่ายๆได้อะไรแบบนี้นะครับ โอ้หมดแล้วโอ้ยเกลือว่ะ หมดหมดหมดโอ้โหเกลือมากเกลือมาก โอ้ยแม่งเกลือจัดไหนขอดูเบนนี่หน่อยดี โอ้ เบนนี่ไม่เป็นลดราคาเลย เอ้ยคันแรกก็เป็นเจ้า ซี บี นั่นเองนะเพื่อนๆลดราคานะครับจาก แปดแสนห้าหมื่น เหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ลำต่อมาที่ลดราคานั่นเองนะเพื่อนๆก็คือเจ้า Annihilator นั่นเองนะครับผมจากล้านแปดเหลือหนึ่งล้านนะครับก็เฉยๆนะครับผมเป็นเฮลิคอปเตอร์เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เฉยๆมากนะครับ เอ้ยรู้สึกได้กลิ่นความเกลือแบบมันขึ้นจมูกมาเลยนะครับโอเคเลยย้อนไม่ได้ลดราคานะครับแล้วก็พวกเรือมาลาก็ไม่ลดราคาทั้งนั้นนะครับมาดูที่ธุรกิจกันบ้างนะครับเริ่มจาก clubhouse เลย ปึ๊บไม่ลดราคานะครับบังเกอร์ ปึ๊บไม่ลดราคานะครับ hangar ไม่ลดราคานะครับ facility ไม่ลดราคานะครับ nightclub ไม่ลดราคานะครับ arcade ไม่ลดราคาครับ auto shop ไม่ลดราคาครับ salvage yard ไม่ลดราคาครับบอฟิศไม่ลดราคาครับแล้วก็ Mackenzie Hangar ก็ไม่น่าลดราคานั่นเองนะเพื่อนๆนะ <laughs> แล้วก็ Garment Factory ไม่ได้ลดราคาเลยครับผมไอธุรกิจใหม่สามอันก็ไม่ลดราคาแล้วนั่นเองนะครับดูทรงแล้วโอ้โหโคตรบรมเกลือครับ <laughs> กลิ่นออกมาเลยครับความเกลืออือเต็มแม็กเต็มหน่วยครับอันนี้ก็ไม่ลดราคาเป็นเฮาส์เนี่ย แล้วก็มาดูที่ตึก ซี อี โอ ตึกเอเจนซี่นะครับไม่ลดราคาครับตึกเอเจนซี่ก็ไม่ลดราคาเหมือนกันโอ้โห มันจะเกลืออะไรขนาดนั้น High End Apartment ครับแล้วก็ลงรถห้าสิบคันก็ไม่ลดราคาครับโอ้โหกินหึงจริงๆแม่งเกลือชัดๆครับ แม่งโคตรเกลือครับโอเคเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตนั่นเองนะเพื่อนเป็นโปรดักเงินกิจกรรมนะครับผมอย่างแรกคือคูณสอง Mister Faber Work นะครับผมเป็น job ของ Mister Faber ในธุรกิจใหม่นั่นเองคูณสองนะครับผมอ่าสำหรับคนที่มี จี ดี พี ก็จะคูณสี่นั่นเองนะครับโอ้โหนี่ก็เกลือนะ โอ้นี่เป็นสิ่งที่ผมกลัวมากกลัวมันคูณนะไม่ไม่ได้กลัวมันไม่คูณนะกลัวมันคูณโอ้โหแม่งเรียงมาแม่งแม่งเรียงมานี่แรนเดอริ่งมาแบบตามสัปดาห์มาเลยอะแล้วแม่งพอมาสัปดาห์นี้ผมก็เลยกลัวว่าแม่งจะเป็น job ผมพยายามแบบคิดว่าเอ้ยคิดในแง่บวกว่ามันคงไม่คูณหรอกมั้งมันคงไม่คูณอย่างอื่นอะโอ้โห ปวดหัวเลยอะแม่งคูณอย่างเงี้ย โอเคอย่างต่อมานะครับคือ time trial นี่เองนะเพื่อนนะคือคูณสองนะครับ time trial ที่เราวิ่งจับเวลาเล่นๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาคูณของ เอช เอส ดับเบิลยู ด้วยหรือเปล่าหรือ How City Work นะผมไม่แน่ใจว่าเขาคูณด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเขาคูณธรรมดาแน่ๆคูณนะครับผมแต่มันก็มันจะไปคุ้มอะไรเพื่อนๆคือสัปดาห์หนึ่งเราวิ่งได้แค่ครั้งเดียวมันจะคุ้มยังไงอะนะครับแล้วก็กล่อง G-Cash นะครับคูณสองนะครับอันนี้ก็เหมือนว่าเป็นต่อวันอะอะไรประมาณนี้กล่อง G-Cash นะครับก็คูณสองนะแล้วก็อีกอันนึงเป็นไอ้ Stock Price นะครับผมเป็นโหมดให้เล่นเอากลับมาให้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับก็คูณสองนะแม่งโคตรธรรมดามากนะผมพูดตรงแม่งโคตรธรรมดาเลยนะครับผมอย่างต่อมาคือ weekly challenge ประจำสัปดาห์นั่นเองนะเพื่อนมันเป็น challenge ประจำสัปดาห์ที่แบบอาทิตย์หนึ่งก็จะรีไปเรื่อยๆนะครับผมรอบนี้ก็คือทำภารกิจ Mister Faber ให้ครบห้าภารกิจนั่นเองนะเพื่อนนะรับไปเลยหนึ่งแสนครับก็เกลือผมพูดตรงๆว่าเกลือมากๆ ไม่รู้จะพูดยังไงมันมันมันเกลือจังวะ ทำไมมันเกลืออย่างนี้ โอ้มันมันเกลือจังวะเพื่อนๆดูดิเนี่ยได้ดูดิ Mark Two ยังทอเดียวกับผมเลยอะถูกแม่งแบบโอ้โหแม่งไม่ไหวจริงครับแม่งเกลือเกลือโคตรๆอ่ะโอ้โหแม่งโคตรโคตรร้อนเลยเดี๋ยวรอ จี ดี พัทอัปเดตก่อนไม่รู้ว่ามันไม่รู้มันคูณอะไรไง รอ Rockstar เขาบอกก่อนครับน่าจะประมาณวันนี้นะครับวันนี้อาจจะประมาณสองสามทุ่มอะไรเงี้ยต้องรอเขาอัปเดตไอ้หน้า Rockstar ก่อนนะครับหรือไม่ก็รอใครแบบพวก Take-Two อะไรเงี้ยเอาข่าวมาบอกนะครับเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันคูณอะไรนะครับผมหลักๆอะเสื้อผ้าที่ผมใส่เนี่ยคือเสื้อผ้าที่เขาแจกมากับ จี ดี พัทแล้วเนี่ยแต่ว่าผมดูทรงแม่งออกแนวจะเกลือเพื่อนๆโอเคพูดไปพูดมาผมก็มาถึงร้านพี่หมิงแล้วนั่นเองนะเพื่อนมาดูรถคันซ้ายนะครับก็คือเจ้าวัคค่านะครับหรือ Lamborghini Gallardo นะครับก็เอามาขายนะครับผมเป็นรถแรงนะครับเป็นซุปเปอร์คาร์ราคาถูกมากนะครับคันต่อมาคือรถพี่เชเวอร์โอ้โหในโหมดออฟไลน์นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาคันต่อมาก็คือเจ้า Retinel ตัวนี้เป็นตัว Mark One นะครับผมเป็นตัวเดียวกับที่ Paul Walker ใช้ใน Fast and Furious หกเลยนั่นเองนะครับคันต่อมาคือเจ้า แอล วาย เอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็ยังเป็นรถแรงอยู่นะคันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอากลับมาขายนะครับมีลายพวกแนวอังกฤษอะไรอย่างนี้นะครับคันต่อมาคือเจ้า Wolf Brain นั่นเองนะครับก็เป็นรถแรงเช่นกันแต่ว่าคันนี้ผมเฉยๆนะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผมเฉยๆนะครับแต่ว่ามันแรงอยู่นะ โอเคทั้งห้าคันก็เป็นรถแรงนะครับแต่ว่าผมชอบสุดน่าน่าจะเป็น แอล วาย เอ็กซ์ นะเออลองมาก็เป็นอาจจะเป็นพวก Gallardo แบบเรติเนลนะครับในนี้สามคันนี้น่าเก็บอยู่นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไป แอล เอ กันดีกว่าครับคันแรกคือเจ้าเซมป้านั่นเองนะเพื่อนๆนะเป็นรถสี่ประตูที่ เอ็น พี ซี ขับค่อนข้างบ่อยนะแต่เราไม่สามารถทำประกันได้นะครับใครอยากได้ก็สามารถมาซื้อได้ที่นี่นั่นเองนะครับคันต่อมานะเพื่อนๆก็คือเจ้าวาปิดคลิกนั่นเองนะเพื่อนๆนะอ่าเป็นรถแบบมัน muscle car นะครับผมขับได้ค่อนข้างดียกล้อได้นะครับขับสวยมากนะคันนี้แต่งสวยมากแต่ถ้าใครมีลายแบบโบโบผูกข้างบนนี่คือโคตรเท่นะครับคันต่อมาคือเจ้า ซี เจ็ด นั่นเองนะเพื่อนๆนะหรือว่าเป็นอ่าคอเกตในเกมนั่นเองนะครับเป็นรถที่ เอ็น พี ซี ขับค่อนข้างบ่อยแต่เราทำประกันไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นรถแรงเช่นกันนะค่อนข้างจะสวยงามขับดีมากนะครับสำหรับเจ้าคอเกตนะครับโอ้โหโคตรแจ่มคันนี้ผมบอกเลยอ๋อรถรางวัลในสัปดาห์นี้นะเป็นเจ้า Infernus Classic นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับเพื่อนๆต้องเล่นให้ได้ top สาม L คามิซีรีส์เลสสามวันนั่นเองนะครับก็ไม่ได้ยากมากแต่ว่ารถมันก็มีขายนะคันนี้มันไม่ได้เลและลายมันก็ไม่มีเลๆด้วยนะครับผมก็เออเผื่อใครอยากได้ฟรีแล้วกันราคามันก็ประมาณล้านนึงอ่ะเออล้านนิดๆนะครับก็อยากได้ฟรีก็แจกกันไปนะครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูรถที่สามารถ test ได้ได้ในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นของพี่เฮาส์ซิเวิร์กนะครับรอบนี้เป็นเจ้าไซโคนสองนั่นเองนะครับผมมากับค่าตัวเท่าไหร่เนี่ยสามล้านนะครับใครอยากได้รถแรงๆพุ่งๆแบบแซงทุกคันในสนามแบบหนึ่งส่วนสี่ไมล์ผมแนะนำเจ้าไซโคนสองนะครับน่าจะเป็นรถที่แรงที่สุดในหนึ่งส่วนสี่ไมล์ณเวลานี้นะฮะผมไม่มั่นใจว่า เนลบีตามทันหรือเปล่าแต่ตอนที่ test กันนะผมจำได้ว่าไซโคนสองนี่ทิ้งเนลบีไปก่อนด้วยนะครับขนาดเนลบีออกตัวไวแล้วนะแบบไร้ที่ติแล้วนะไอ้คันนี้แม่งโคตรพุ่งครับแนวสไตล์รถไฟฟ้าครับ ผมไม่รู้นะว่าคุณเคยเล่น Virtus มาแรงแค่ไหนนะแต่ผมบอกเลยว่าไซโคนสองเนี่ยพุ่งกว่านั้นอีกนะครับผมลองไปเล่นดูได้นะครับสำหรับเฉพาะภาค Enhanced นะก็ราคาสามล้านผมว่าถ้าใครหาหนึ่งส่วนสี่มาผมว่าแม่งไม่ผิดหวังอะนะครับใครชอบรถไฟฟ้าก็แน่นอนว่าไม่ผิดหวังอะน่าจะดีที่สุดในรถไฟฟ้าแล้วนะครับณ patch ปัจจุบันนะครับโอเคมาครับผมตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่ซาวิดาไปเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ซาวิดานะครับก็จะมี low มี standard แล้วก็มี top นั่นเองนะครับมาเริ่มจาก top นะครับก็คือเจ้าอีกนั้นนั่นเองนะเพื่อนๆต้องไปเล่น The Mac Tony Rob Bailey นั่นเองนะครับผมอย่างต่อมาคือ Buffalo อี วี เอ็กซ์ นะครับเป็น standard สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆต้องไปเล่น The Podium Rob Bailey นะครับอย่างต่อมาคือเจ้า Kawasaki เอ็กซ์ แอล นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Duncan Rob Bailey นั่นเองนะครับแล้วก็เป็น low สำหรับวันนี้นะ standard สำหรับวันนี้ใช้ได้เลยนะเพื่อนๆนะคือต่างกับ top เนี่ยแค่นิดเดียวจริงๆนะครับผมถือว่าใช้ได้อยู่นะครับโอเคแต่ทั้งสามคันก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ก็น่าเสียดายอีกแล้วนะครับผมทำไมไม่แจกครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห เออจะกักไปไหนครับพี่ โอเคผมตอนนี้ผมได้เข้าไปอยู่ที่การแวนไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะเพื่อนๆวันนี้มีเจ้าเอลสติกเลอร์นะครับผมเอากลับมาขายนั่นเองนะครับใครอยากได้ก็สามารถมาซื้อได้นะแต่ปืนนี้มันแต่งไม่ได้นั่นเองนะเพื่อนๆนะแต่ก็ลดราคาให้ด้วยนั่นเองนะครับลดราคาน่าจะเป็นกระสุนหรือเปล่า โอเคอย่างต่อมาคือเจ้า Tactical เอส เอ็ม จี นะครับอันนี้ก็เอากลับมาขายแล้วนะครับแล้วก็ลดราคาให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับทุกคนด้วยนะลดราคาให้นะครับแล้วก็ Railgun ก็ยังเอากลับมาขายอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแถมลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเฉพาะคนที่มี จี ที เอ Pass เท่านั้นเองนะครับสำหรับ Railgun นะอย่างต่อมาคือเจ้า Gusenberg Sweeper นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ลดราคาอะไรเลยแล้วก็อย่างต่อมาคือ Vintage Pistol นะครับก็ไม่ได้ลดราคาอะไรนะครับเอาแค่มาโชว์เฉยๆแล้วก็ต่อมาคือ <laughs> มีดสั้นนั่นเองนะครับ โอ้ในสัปดาห์นี้คือน่าสนใจสุดน่าจะเป็นสามปืนนี้นะสามปืนบนนะครับสำหรับผมนะผมคิดว่าสามปืนบนน่าสนใจใครอยากชอบปืนไหนก็ลองซื้อดูนะครับอันนี้เป็นปืนแนวชนิดของไรเฟิลนะครับแต่ผมเฉยๆนะแต่ไอไฟฉายเขาจะเป็นสีม่วงๆนะครับเผื่อใครอยากได้นะครับแต่ปืนนี้มันแต่งไม่ได้มันแต่งมาให้แล้วนะครับโอเคการแวนในสัปดาห์นี้ก็อยู่ประมาณแถวแถวหาดทรายเลยนะครับนี่ประมาณนี้ใกล้ๆร้านหน้ากากเลยนะใครมาร้านหน้ากากก็มาแวะดูได้นะครับกันแวนนะ ก็เฮ้ย ผมว่าแม่งเกลือว่ะคือต้องลุ้น จี ที เอ Plus อย่างเดียวพูดตรงๆนะต้องลุ้น จี ที เอ Plus อย่างเดียวว่ามันลดราคาอะไรหรือว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามานะครับผมเรา จี ที เอ Plus นะครับรอ Rockstar เขาอัปเดตนะเพราะผมก็ยังไม่รู้เป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆมันอัปเดตแล้วล่ะแต่ว่ามันยังแค่ไม่มีบอกว่ามันอัพอะไรนะครับถ้ามันมีอะไรคูณน่าสนใจผมคิดว่าสัปดาห์นี้ถึงจะแจ่มนะแต่ตอนมันคูณเนี่ยเอาแค่ธรรมดาของสัปดาห์นี้ผมว่าแม่งโคตรเกลือครับแม่งเกลือจะจัดอ่ะเออแม่งเกลือแบบ เกลือจนไม่รู้จะเกลือยังไงอะนะครับโอ้โหแม่งเกลือจริงๆครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมรอรอไอ จี ที เอ Plus อัปเดตนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่าบอกให้ฟังว่ามันอัปเดตอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย